อยู่กับโฟนทีวีนะครับ ตอนนี้ในเกม Minecraft ฮะ โดยที่ผมก็อยู่ในโรงเรียนอีกเช่น
นี่ตรงเนี้ยขุดทาง
เคยฮะ
โอ้ยนี่มี
ยาวเฮ้ย
อะไร
ก็อยู่กับแขกรับเชิญ
มันไปคนละทาง ห้ามมาของมันไปคนละทาง
พิเศษสักหนึ่งสองสามสี่
นี่ที่โอ้ย
มารู้กันเลยเดียว
สี่ท่านนะฮะ
ใช่เนี่ย
คุณดิว พีอ้วนแล้วก็กล้องฮะ
มันต้อง แตก
นี่มันมีทางไปตรงนี้อยู่ทุกคน
โอ้ โอ้ยกระตุกค้าง โอ้ what the
นี่ทางนี้
What the fuck เนี่ย
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยฮะ
What the fuck
ทำไมเสียงเกมไม่โหลด
โอ้ยเล็กเล็กเล็ก
โอ้ยกระตุกแหลกด้วย
โอ้ยอย่าเอาของเด้อ
เดี๋ยวก็ตาย
ใช่
เสียของทุกที
ทำไมเสียงเกมหายอ่ะ ก็ไม่ได้หายนะ
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยนารูโตะโอ้ยนี่มันของอะไรวะเนี่ย
อย่าตุยกันดิ
โอ้ ได้ของด้วย
อย่าเอาดิ
อย่าเอา
ก็ตาย
ก็ไม่บอก
ตายแล้วของมันจะหมด
อ๋อ ก็ไม่บอก
ที่ทำอะไรที่ทำอะไร
อะไร
ภาคที่สอง
เขาคืนเขาเอาคืนเขาเอาคืนแล้ว
เย้เขาผ่านแล้ว
เอาคืนแล้วยังจะมาตี
โอ้ยเหี้ยเอ้ยตาย
จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
อู้ตาเกะกะ
เกิดการทะเลาะวิวาทกัน แล้วนะครับ
ลาก่อน
ไปแล้ว ไปเลี้ยวลากอย วิ่งแล้ว
เฮ้ยไอเดียวเอ็งจะเอาดาบอะไรไป
อุ้ยป้าวมันเตอะ
ไอดิว
ดิว
เย้
เดี๋ยวเขาเจอกล่องพอดีเลย
ตกลาวาตาย
เอ้ย
เนี่ย มาจะเอาเหรอ
ไม่มีใครโทรโอ้โหฮัลโหล
ไม่รู้
จะฆ่า
เหี้ย
จะเอา
อะไรวะ
บริ เฮ้ยรีบไปดาบผมนะ
ใครวะ
บริการ
โอม
ใครโทรมาเดียว
AIS บริการ AIS
เฮ้ย
อ๋อบริการ
ถ้าจะตุ๋ย
นอนแล้วอีสัตว์อี
AIS
ถ้ามีโอกาสตุ๋ย
ดอก
ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมเพราะจะได้ยิน
ดิวได้ เอาตุ๋ยเนี่ย
อย่าตุย
เสียงพวกผมมากกว่าเกม
เดี๋ยวก็ไม่ให้เล่น
ไม่ใช่
จบแล้วอ่ะ
ก็ไม่บอก
แค่นี้เหรอหรือว่าเขาไม่ได้ไปจุดเริ่มต้น
อะไร ไหน
เนี่ยเขาไปถึงตรงนู้นแล้วมันก็มีธนูให้กับลูกดอก infinity กับธนู infinity
เอ็งเอาไว้คิวคนไง
ขี้โกง
โคตรขี้โกงอะ
มันไปเอา
กล้องแล้วคุณกล้องคุณไม่เล่นเหรอฮะ
เล่นค่ะ
แล้วทำไมไม่เข้ามาสักทีฮะ
เมื่อไหร่จะเข้า
ดามนั่นน่ะ
ไอ้โกง
เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวอะไร
ไอ้โคตรขี้โกง
ไอ้ดิว
โหลด
เสียดาบ
โอ้
เพชรทับแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god
ไอ้ดิวจะผ่านแล้ว
ไม่มีเตียงนอนเอาไว้ให้ save เลยทำไม map ไม่โหลดอ่ะ เดี๋ยวข
เราเป็นมิตรกันคุณ
อเข้าเกม ขอออกเกมเข้าใหม่แป๊บ
ไอ้พอยโอมคนเดียว ใช่ ไอ้โอมมันทิ้งไว้ไม่ดิวอ่ะ
บ้าบ่
ไอ้โอมมันทำดาบไดมอนด์
โอ้โอ้โอ้
เอาเขาไม่ได้เอาไปเขาเอาคืนแล้ว
ไม่เขาตายอ่ะ
เขาจะไปรู้หรือไง
ไอ้ดิวเป็นคนตี
ไอ้ดิวไหม
ดิวมันตีไหม
ไอ้ดิว
มันใช้มือตีไหม
อย่า ดิว เขาลอยอยู่ตรงปากนะ เฮ้ยพี่ระวังระวังไอ้ดิว เออมันจะไอ้ดิวมันจะไปเอาธนู
วิธีการไปอย่าง
infinity แล้วก็จะยิงอ่ะ
โอ้ยมันจะยิงเขาแล้วไอ้ดิว อู้
ไอ้ดิวไปเอาธนู โอ้ยแหลก
เออ
เอาไว้ช่วยส่งเอง
เขาไม่ตุ๋ยพวกเองหรอก
เอามันจบแล้วแค่นี้เหรอดิว
เออใช่
เนี่ยเอาแบบอื่นเอ้ย
เป็นแบบที่ไม่สร้าง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไอโอมอย่าเพิ่งตุ๋ยกัน
เขาไม่ได้โกงไอ้โอ๊ค
ทางนี้หรือเปล่าเออ
มันมีทางอยู่ข้างล่างอ่ะ
เออใช่
แต่มันต้องขุด
เฮียสปาว
เอา
แต่มันต้องขุด
เปล่าอะไรวะ
ขุดเพื่อ
สเกเลตัน ไม่ใช่ แล้วก็จบเออใช่โอ้หัวดีมาก
เออ
หัวดีหัวดีหัวดี
โอ้ย
ไอ้ดิวจะขุดออกไหมเนี่ยฮะตีตายเลยเนี่ย
โอ้ย
ตีเอาเลยวะ
เดากัน
มันจบแล้ว
เขาขอออก
เออเออเออ
จบแล้ว
เออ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 ออกแล้ว ไปเล่นเอาชีวิตรอดดีกว่าเรา
ไม่เดี๋ยว
ไม่เอาแมปไอ้ดิวมันมีลูกสาวมันโหลดแมปมาต้องเยอะหมด
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้
นี่อีกแมปนึง เขาเกือบตาย
โอ้โหของ
เขาเข้ามาที่เซลเฉย
ของแล้ว
เริ่มต้นตรงเนี้ยเหรอต้องขนแกะ แล้วไปทางไหน
แบบนี้มันเป็นแบบกระโดดเขาเคยแล้ว
มันไปทางไหนอ่ะเพื่อน
ตรงที่มันมีบันไดอ่ะ
ขอตัดคลิปสักแป๊บหนึ่งนะคะกลับมากันต่อเมื่อกี้มาครับ
อะไรนะ
ทำไมกล่องไม่มีอะไรเลยวะ
โอ้ม
เสียงใครอะไรเยอะแยะ
เจอแต่ NPC ว่ะ
ไก่ลอยได้
เฮ้ยทำไมมึงไม่เห็นแล้ว
พี่ตามเข้ามา
นะ
พี่ตามเข้ามา
อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยกระตุก
นั้นก็
ไหนอะจุดเริ่มไหนอะจุดเล่นเนี่ยเหรอ
แหละเล่น
ทำไมมันใหญ่จังเลยก็กระโดดง่ายดิแต่มันมีหลายด่านใช่ไหม
เดินเลย
มันจะยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมดิว
ไม่ต้องกระโดดวิ่งวิ่ง วิ่งบอกให้วิ่ง
วิ่งไปเลย
ไก่
ไอ้ดิวอย่าตุ
ไก่เจอได้ยินไหมว่า
มาเดี๋ยวเขาขอไปก่อนเลย
เฮ้ยเขาอยู่ในจุดสูงสุดของทุกคน
เดินแบบไปข้างหน้า
กระโดดได้กดวิ่ง
แรง ไปทำอะไร
ระวังเริ่มมีตัวผลัก
ไม่รู้โอ๊ยตรงนี้อะไรมันยากจังเลยตรงแคบๆเนี่ย
เย้เขาอยู่จุดสูงสุดของทุกคน ทุกคนไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
เขาจะรู้เอาเองที่ไหน
เอาไม่สู้ได้ไปทางไหน
มันอยู่ข้างบนเนี่ย เอาแค่นี้พอดี
ไม่รู้
ทำไมแค่เนี้ย
ไม่รู้ดิ
แค่เนี้ยเว้ยทำไมน้อยอย่าง
เดี๋ยวนี่ไงตรงเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาผ่านแล้วลงนั้นน่ะ
หรอ
ใช่แล้วเขา
โอ้
ก็ลงมาบล็อกไม้อ่ะ
เราเห็นบล็อกล่องหนนะดิวเนาะ
รอด้วยสิวะไอ้พวกบ้า
อาจจะมีบล็อกล่องหนก็ได้
นี่ นี่บล็อกล่องหนเนี่ยตรงทางผ่านตรงนั้นน่ะ
เขา
เฮ้ย
ไอชูนได้เป็น
ถ้ามึงคิดดู
อย่ามาโกง
แล้วไก่มันจะไปยืนอะไรแม่งอยู่ตรงนั้น
โอ้ย
ไอโอมันตี
โอ้ยไอโอม
ตัวโกงแม่งเลย ไอโอมโกง
ไอ โอมโกง ไอโอมอย่า
ไอโอมอย่าตายแล้วเถอะ ญาติ
ป้าใครใส่แป๊บ
ฆ่าไอโอมทุน
เย่เย่ดีทันเว้ยดีทันเว้ยเย่ล็อกเว้ย
คิดว่าจะดีค่ะเหรอ
ล็อกเว้ยล็อกเว้ยล็อก
ไอเกียร์อยู่ได้
พี่
เว้ย
ดิวเขา
ล็อกเว้
ติดอยู่ขุนไม้เล่นแล้วนี่
ย ล็อกเว้ย ล็อกเว้ย
มันไม่มีอะไรทำเลย
ต่อแป๊บ
ต่อตัวขึ้นไปเนี่ย
เออ
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ and subscribe ด้วยนะครับ